โดนอะไรมาทำไมถึงเจ็บหนักขนาดนี้
โดนแฟนทิ้ง
แค่โดนแฟนทิ้งทำไมต้องทำร้ายตัวเองด้วย
มันทิ้งลงมาจากชั้น 4
หมอ ทำไมหมอไม่ค่อยมาทำงานเลยคะ มาทำงานก็สาย
ผมเป็นแพทย์เวร
คุณถูกรถกระบะชนที่ขาซ้ายใช่ไหม
คุณหมอเก่งจังครับ แค่มองแผลก็รู้เลยเหรอครับ
ฉันเป็นคนขับเอง เป็นอะไรมาคะลุง
โดนเมียกัดมาลุง จะเป็นไข้เลือดออกไหม เมียลุงท้องลาย
คุณหมอ แย่แล้วค่ะ คนไข้ชักในห้องน้ำ
อ๋อ เรื่องปกติ หมอก็ทำบ่อยๆ
เสียใจด้วยนะ คุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ผมจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ครับหมอ
คลินิกปิด 2 ทุ่มค่ะ เป็นอะไรมาคะ
ผมไม่รู้เป็นอะไรครับหมอ มือซ้ายผมชา
แล้วมือขวาล่ะ
กาแฟ
หมอมีข่าวร้ายและข่าวดีจะบอกคุณ
เอาข่าวร้ายก่อนเลยครับ
คุณเป็นเนื้องอกในสมอง
แล้วข่าวดีล่ะครับ
สิ้นเดือนนี้หมอจะแต่งงานแล้วค่ะ